ภาพรวมโครงการพรรคสัมมาธิปไตยสัปดาห์นี้ พรรคสัมมาธิปไตยจัดอบรมโครงการพรรคสัมมาธิปไตย ส่งเสริมสนับสนุนรวมพลังประชาชน พัฒนาประเทศ และการเมืองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีคณะกรรมการบริหารพรรค คณะกรรมการสาขา ตัวแทนจังหวัด สมาชิกพรรค และจิตอาสาเป็นผู้ร่วมจัดโครงการ ซึ่งจัดขึ้นพร้อมกันในหลายพื้นที่ได้แก่ หนึ่ง สวนป่านาบุญเก้า จังหวัดสุพรรณบุรี มีผู้เข้ารับการอบรม ยี่สิบแปด ท่าน จิตอาสา ยี่สิบแปด ท่าน จัดอบรม ห้า วัน สอง สวนป่านาบุญสาม จังหวัดปทุมธานี ผู้เข้ารับการอบรม ยี่สิบ ท่าน จิตอาสา สิบสี่ ท่าน จัดอบรม ห้า วัน สาม บ้านเอื้อบุญ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ผู้เข้ารับการอบรม สิบหก ท่าน จิตอาสา สิบหก ท่าน จัดอบรม สาม วัน สี่ ชุมชนราชธานีอโศก จังหวัดอุบลราชธานี ผู้เข้ารับการอบรม ยี่สิบ ท่าน จิตอาสา สามสิบ ท่าน จัดอบรม ห้า วัน ห้า วัดอลงกรณ์ จังหวัดสมุทรสงคราม ผู้เข้ารับการอบรม หกสิบห้า ท่าน จิตอาสา สามสิบห้า ท่าน จัดอบรม สาม วัน หก ศูนย์สุขภาพพึ่งตนตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดขอนแก่น ผู้เข้ารับการอบรม สิบหก ท่าน จิตอาสา ยี่สิบสอง ท่าน จัดอบรม สาม วัน แต่ละพื้นที่มีจิตอาสาบรรยายให้องค์ความรู้ทั้งเรื่องการดูแลสุขภาพ การทำกสิกรรมไร้สารพิษแก่ผู้เข้ารับการอบรม และยังได้รับฟังการบรรยาย รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ สี่หัวข้อด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ความมั่นคงทางด้านอาหารไร้สารพิษ กับการสร้างความเข้มแข็งทางการเมือง สอง การใช้สิทธิและเสรีภาพอย่างมีเหตุผลด้วยคุณธรรม สาม การมีส่วนร่วมของประชาชนในการดำเนินกิจกรรมทางการเมืองด้วยคุณธรรม สี่ คุณธรรมกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจและสังคม เพื่อความเข้มแข็งทางการเมือง จากดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน หรืออาจารย์หมอเขียว ผ่านระบบซูมตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบนาฬิกาตลอดระยะเวลา ห้า วัน ในการจัดอบรมครั้งนี้ ผู้เข้ารับการอบรมจะได้รับเนื้อหาสาระในการส่งเสริม การสร้างอาหารไร้สารพิษ ชีวิตสุขภาพดี มีเศรษฐกิจมั่นคง มุ่งตรงพลังงานพึ่งตน สร้างคนดีให้กับสังคม ตามนโยบายพรรคสัมมาธิปไตย ที่นำมาปรับใช้ในค่าย เพื่อให้องค์ความรู้แก่ประชาชน และพัฒนาด้านการเมืองให้เจริญยิ่งขึ้น แม้ทุกท่านที่มาเสียสละร่วมโครงการเพื่อประชาชนในครั้งนี้จะอยู่ในต่างพื้นที่ แต่ทุกท่านก็พร้อมร่วมกันบำเพ็ญ เสียสละ เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการสร้างสังคมสิ่งแวดล้อมดี เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ